เรื่องต่อไปนะครับจะพาไปทานขนมชั้นสีพาสเทลที่โด่งดังทาง TikTok และมีชื่อร้านที่น่ารักว่าบ้านขนมไทยหลากสีที่จังหวัดตรังครับ ขนมไทยสีหวานๆนี้เป็นของร้านบ้านขนมไทยหลากสี ตั้งอยู่ที่บ้านโคกไม้ไผ่ตำบลบ้านควนอำเภอเมืองจังหวัดตรัง มีหน้าร้านที่ตลาดท่ากลาง ที่ตลาดนายง และหน้าเซเว่นบ้านควน เยื้องโรงเรียนพรสิริกุล เปิดขายมานาน สิบเก้า ปี ยังคงราคาเดิมที่ตั้งไว้เมื่อตอนเปิดร้าน ราคาขนมเริ่มต้นที่ ห้า บาท วันที่เคยขายได้สูงสุดขายได้มากถึง ห้าหมื่น บาท คลิปการทำขนมชั้นสีพาสเทล นึ่งแบบคอนโด ครั้งละ สิบ ถาด กลายเป็นคลิปที่โด่งดังทาง TikTok น้องอันลูกสาวแม่ต้อยเป็นทายาทรุ่นที่สองของร้านบ้านขนมไทยหลากสี ที่เริ่มช่วยคุณแม่ขายขนมตั้งแต่ชั้นป สอง เรามาคุยกับน้องอันกันเลยครับ สวัสดีครับน้องอันครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะพี่การชื่ออันนะคะ ชื่อจริงวรินทาฝันเสียนค่ะ อายุ ยี่สิบสี่ ปีค่ะ เป็นลูกสาวเจ้าของร้านบ้านขนมไทยหลากสีค่ะ
ที่มาของชื่อร้านบ้านขนมไทยหลากสีเนี่ยมีที่มาอย่างไรครับ
ส่วนหนึ่งด้วยก็คือบ้านของเราคือทาหลายสีค่ะ มีสีส้ม สีเหลือง แล้วก็สีเขียว เลยคิดว่าคนผ่านก็จะมองว่าบ้านนี้แปลกจัง ทำไมทาหลายสีอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มันสอดคล้องกับขนมที่มันเยอะ แล้วก็หลายสี colorful อะไรประมาณนี้ค่ะ
จุดเริ่มต้นของร้านเนี่ยเกิดจากความชอบในการทำขนมของคุณแม่ต้อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ร้านเปิดมาจากที่คุณแม่เริ่มแรกเลยคือชอบทานขนม แล้วก็ทีนี้ก็เลยอยากให้คนได้กินขนมที่ว่าอร่อย แล้วก็ราคาไม่แพงค่ะ
ขนม signature ของร้านคืออะไรครับ
signature เลยก็คือจะเป็นขนมขึ้นขนมชั้นนะคะ ขนมชั้นพาสเทลที่ว่าดังมากใน TikTok เป็นคอนโดขนมชั้นอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากขนมจะสีสวยน่าทานแล้วนะครับ ราคายังถูกด้วยหลัก ห้า บาท สิบ บาท เหมือนกับสมัย สิบเก้า ปีก่อนเมื่อตอนเริ่มต้นเปิดร้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือจริงๆมันถูกกว่านี้อีกนะคะ คือหลักประมาณ ห้าบาท สิบบาทถูก เพราะว่าคุณแม่คิดไอเดียที่จะสามารถประหยัดต้นทุนแล้วก็ประหยัดเวลาค่ะ
ขนมชั้นสีพาสเทลที่โด่งดังทาง TikTok เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
คุณแม่ก็คิดว่าทำยังไงดีให้แบบว่าประหยัดต้นทุนแล้วก็ประหยัดเวลา เริ่มแรกเลยก็คือคิดไอเดียออกแบบ แล้วก็เขียนแบบไปให้ช่างดู ตอนแรกช่างดูช่างก็งงๆนะคะ ว่ามันมันจะเป็นไปได้ยังไงนึ่งแบบสูงขนาดนี้ แต่สุดท้ายพอออกมาก็คือทำได้จริง นึ่งได้จริง แล้วก็ใช้งานมาจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
มีชื่อเรียกเครื่องมือในการนึ่งที่คุณแม่เป็นคนคิดค้นไหมครับ
จริงๆเป็นคนตั้งให้คุณแม่เองก็คือคอนโดขนมชั้นค่ะ
คอนโดขนมชั้นพาสเทลที่นึ่งพร้อมกันสิบถาดแบบนี้เนี่ยมีผลต่อรสชาติของขนมชั้นไหมครับ
จริงๆก็มีคำถามเข้ามานะคะ ว่านึ่งอย่างนี้แบบน้ำไม่หยดใส่หน้าต่อกันหรอ จริงๆมีหยดนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าคุณแม่ลองผิดลองถูกมันเกี่ยวกับการคุมไฟการนวดแป้งอะไรแบบเคล็ดลับต่างๆอะค่ะ มันมีแต่ว่าไม่ทำให้หน้าขนมเสียหาย ไม่ได้ทำให้รสชาติเสียหายค่ะ
ขนมชั้นสีพาสเทลมีสีอะไรบ้างครับ
มีหลายสีเลยค่ะ เป็น เป็นสีรุ้งเลยค่ะ เป็นสีชมพู สีฟ้า สีเหลือง สีเขียวค่ะ
ขนมชั้นที่ร้านขายดีมากขายได้วันละกี่ชิ้นครับ
จะประมาณวันละแบบ สองพัน กว่าชิ้นค่ะ แล้วก็ถ้าเป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนช่วงเดือนสิบของชาวใต้นะคะ ก็จะทวีคูณไปเป็น สองสาม เท่าค่ะ
ยอดขายเฉลี่ยต่อวันเนี่ยได้เท่าไหร่ครับ
ยอดขายต่อวันนะคะ จริงๆไม่แน่นอนค่ะ แต่ถ้าประมาณเลยก็จะประมาณวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ค่ะ
ร้านเปิดขายช่วงไหนบ้างครับ
ก็คือร้านเราจะมีขายสองช่วงค่ะ ช่วงหัวรุ่งก็คือเป็นตลาดขายส่งนะคะ ช่วงตีสามถึงหกโมงเช้า สองตลาดก็คือตลาดท่ากลางกับตลาดนายงค่ะ แล้วก็ช่วงเย็นก็จะมีขายที่หน้าเซเว่นบ้านควนเยื้องโรงเรียนพรศิริกุลนะคะ จะขายตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงประมาณห้าทุ่มเลยค่ะ
สำหรับคนที่อยากทานขนมไทยสีสวยๆราคาไม่แพงนะครับของร้านบ้านขนมไทยหลากสีก็สามารถติดต่อกันได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยครับ ขนมชั้นมีหลายสี อยากมีความรักดีๆต้องไม่หลายใจนะจ๊ะทุกคน